เราถ่ายพลอยนี้ด้วยกล้องเว็บแคมนะครับ เป็นพลอย จันทบุรีประเทศไทยนะครับ จังหวัดจันทบุรีพลอยเขาพลอยแหวนพลอยหมู่บ้านบางกะจะนะครับ เราให้ดูเป็นกล้องเว็บแคมนะครับ จากที่เราให้ดูเนื้อพลอยนะครับ จะเห็นเป็นคราบสนิมจากธรรมชาติเลยนะครับ จากธรรมชาติเลย ที่เราถ่ายเนี่ยก็ ประมาณ 80-90% ว่า ใกล้เคียงประมาณ 90% นะครับ เรียกว่า ท่านดูจากกล้องแล้ว ตัวจริงพลอยจริงก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ เพราะเราไม่ได้แต่งแสงใช้ไฟนีออนแบบธรรมชาตินะครับ เราจะเห็นพลอย จากเนื้อธรรมชาติเลย มีทั้งขี้ดินขี้สนิมของพลอยนะครับ ไม่ได้ทำ อะไรเลยหลังจากขุดขึ้นมานะครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ครับพลอยแท้ต้องเจนาเชยครับ